สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กันในเกม The Sims 4 ค่ะ ซึ่งเกม The Sims 4 นี้นะคะ เราจะมาแนะนำนะคะ แนวทางที่ทำให้ The Sims นะคะรวยขึ้น จะพูดง่ายๆเลยก็คือทางลัดนั่นเองค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็สร้าง save จะเริ่มใหม่หรือว่าจะสร้าง save ใหม่ก็ได้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ กดเข้าไป เมื่อเข้ามาอยู่ใน map แล้วนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะ เลือกไว้สักที่หนึ่งสมมติว่าเราอยากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะโอเค ถ้าอย่างนี้นะคะจะขออนุญาตเลือกเป็นที่ดินตรงนี้นะคะ30 คูณ 20นะคะ ราคา 2,500 โอเค ก็ Cha เย็นจะทำการลงบ้านนะคะ นี่ โอเคนะคะ หลังจากที่บ้านนะคะ สร้างเสร็จแล้ว เราก็กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็กดไปที่สร้างค่ะ โอเคหลังจากเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะได้บ้านหน้าตาประมาณนี้ โอเค เราไม่ค่อยสนใจเรื่องบ้านเท่าไหร่ มาเลยเรามาทำสวนกันดีกว่าค่ะทุกคน เอาละค่ะ ก็สร้างสวนไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นสวนของเราค่ะ จริงๆจะสร้างไว้ข้างๆตรงนี้เพิ่มอีกก็ได้นะ แต่ว่าคือ Cha เย็นคิดว่านะ แค่ตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ส่วนสำคัญตั้งใจดูนะคะ ทุกคน กดเข้าไปที่ทักษะค่ะ กิจกรรมและทักษะ แล้วกดไปที่ตรงนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมกลางแจ้ง ทีนี้นะคะ เรากลับมาอยู่กับน้องป๊อปทีนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่เลยกดเปิดไปเลยค่ะ กดเปิดซอง กดเปิดซองค่ะทุกคน กดเปิดซอง เปิดซองค่ะ เปิดซอง เปิดซอง โอเค เราเปิดซองครบแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูที่เราสุ่มกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้าง ก็นี่เลย ได้กล้วยไม้ค่ะทุกคน ดีใจมาก โอเค เราได้กล้วยไม้กันมาแล้วนะคะ นี่เราก็เอามาวางสักตรงนี้ ทีนี้น้องก็กำลังจะมาปลูกพืชปลูกผักนะคะ ปลูกดอกไม้ให้กับพวกเรานะคะ นี่เลย โอเคนะคะ เราก็รดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยนี่คือแบบต้อนรับ แบบว่าคนมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเชิญเพื่อนบ้านเข้ามาก่อนนะคะ สำหรับหลังจากนี้นะคะ จะทำให้ เราจะเลื่อนเวลานะคะ ให้พืชโตขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ ในรอบที่แล้วเนี่ยก็แอบไปเก็บมารอบหนึ่งนะคะ ได้ประมาณ 300 บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พืชเนี่ยจะใช้เวลา 2 วันในการโตนะคะ แล้วก็ จะรดน้ำก่อนค่ะ อันดับแรกให้น้องรดน้ำนะคะ แล้วก็ให้น้องนะคะ ขายทั้งหมดค่ะทุกคน กดขายทั้งหมดไปเลย นี่เลยมารดน้ำต้นไม้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ หลังจากขายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ได้เงินเพิ่มมาเยอะมากนะคะ จำได้ไหมคะว่า เราทำตั้งแต่ วันศุกร์ถูกไหมคะ วันนี้วันจันทร์แล้วค่ะ ผ่านไปศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ผ่านไป 4 วันแล้วค่ะทุกคน มีเงินจาก 900 กว่าบาทนะคะ ตอนนี้มีเงินอยู่ 1,400 แล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ งั้นเราทำต่อไปค่ะ ว้าไปดูตอนที่ต้นไม้โตกันเลย เอาละค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกวันแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะทุกคน ก็ พืชโตแล้วค่ะ นี่เลย พืชโตแล้วก็กดขายทั้งหมดเลย หรือใครที่รู้สึกว่า เอ้ย พี่มันยังได้น้อยไปอ่ะ ทำไมแบบว่าไม่ปลูกเพิ่มล่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ เราจะเก็บ เกี่ยวมะเขือเทศนะคะ เก็บแค่ต้นเดียวนะคะ ต้นนั้นเอาไว้ขายค่ะ โอเค ต้นมะเขือเทศนะคะ น่าจะขายได้ราคาดีใช่ไหม มีต้นมะเขือเทศกับแบล็คเบอร์รี่นะคะ ที่ขายได้ราคาดีค่ะทุกคน ก็เก็บแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ พืชก็โตกันแล้วนะคะ เป็นอีกวันนะคะ ที่พืชได้โตนี่ แล้วก็กดขายทั้งหมดไปเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อเดือนเนี่ย ต่อสัปดาห์นะคะ เราอาจจะได้เยอะกว่าเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพนะคะ ไปช่วงนี่เลย ไปช่วงฤดูหนาวกันค่ะทุกคน Cha เย็นนะคะ ก็ว้ามาที่ฤดูหนาวแล้วค่ะทุกคน โอเค ที่ Cha Yen วาร์ปมาที่ฤดูหนาวนะคะ ก็เพราะว่าคือพืชที่เป็นพืชแห่งความดอกไม้แห่งความตาย ดอกกล้วยไม้อะไรเงี้ยค่ะ เขาจะโตในช่วงฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ Cha Yen อยากให้โตไวๆค่ะ ก็เลย warp มาที่ฤดูหนาวเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่มี DLC Season นะคะทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ พืชเนี่ยจะโตตามอายุเลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งฤดูเลยนะคะ แต่นี่คือซื้อ season มาแล้วกดปิด DLC ไม่เป็นค่ะ โอเค กดปิด ไม่ให้แบบว่ามีฤดูหรือว่าปฏิทินไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องวาร์ปมาแทนค่ะทุกคน โอเคค่ะ งั้นเราก็เดี๋ยววาร์ปไปตอนที่ต้นไม้โตกันเลยดีกว่าค่ะ
Smurgs.
เอาละค่ะทุกคนทีนี้นะคะ
Shumba Smurgs.
ก็กลับมาที่
Afrinka Shalbo.
ดอกไม้แล้วก็มีกล้วยไม้มีดอกไม้แห่งความตายนะคะทุกคนก็ตอนนี้ดีใจมากค่ะ
Ovani. Jessene. Sheeby. Jelena.
น้องโตแล้ว มีอยู่3ต้นด้วยกันนะคะ ก็ขอเก็บ กว่าจะโตได้นี่เล่นมาประมาณ5วันได้ค่ะ โหนานมากค่ะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอเก็บก่อนละกันนะคะ เก็บเกี่ยวทั้งหมดดีกว่า นี่ค่ะ นี่พอเราวิจัยต้นไม้ใช่ไหมคะ เราจะรู้ว่ากล้วยไม้เนี่ยขายดอกละกี่บาท แล้วก็ดอกไม้แห่งความตายเนี่ยขายดอกละกี่บาท แล้วดูนะคะทุกคน กล้วยไม้คือ225แล้ว ดอกไม้แห่งความตายคือ240นะคะ ถ้าเกิดใน1ต้นมีถึง2ดอกด้วยกันนะคะ ก็ขายได้480บาท ว้าว โอเค ทีนี้นะคะเรา ก็จะมาปลูกอีกแล้วสำหรับที่เคยเล่น The Sims มานะคะ คิดว่าวิธีนี้น่าจะเร็วที่สุด แล้วก็ซิมสบายใจที่สุดแล้วค่ะ
Ah. Pame.
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะ ต้นไม้ก็โตแล้วใช่ไหมคะ ก็เห็นถึงการวิวัฒนาการของต้นไม้นะคะว่าต้นไม้โตในฤดูไหนนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี DLC ของซีซั่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องน้อยใจค่ะ คือต้นไม้จะโตโดยที่ไม่ต้องสนใจฤดูเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้
Froom.
ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ